ปึ๊บโอ้โห เอาเลยฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้เราอยู่กันใน grow a garden กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาทำสูตรผลใหญ่เท่าบ้านเลยนะฮะโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันนะว่าสูตรนี้จะเจ๋งขนาดไหนนะครับซึ่งสูตรนี้น้องเนี่ยพาผมทำนั่นเองนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ต้องใช้กันก่อนในสำหรับในวันนี้นะครับก็จะใช้อันแรกก็จะเป็น Advanced Sprinkler นะครับแล้วก็ Basic Sprinkler เนี่ยอย่างละสามนะครับแล้วก็ Godly หนึ่งนะครับ Master หนึ่งแล้วก็ Sweet นะครับหรือว่าสปริงเกอร์แตงโมนะครับหนึ่งนะฮะอ่าแล้วก็ต้องใช้แมวนะครับซึ่งสูตรของวันนี้มีแมวนอนสองตัวเลยฮะซึ่งแม่งผลมันโคตรใหญ่ฮะบอกเลยว่าครอบคลุมทั้งสวนเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ อ่ะ โอ้โห อ่ะทุกคนนี้สูตรเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงครับผลยักษ์ เจ้าผลสีทองด้วยนี้โอ้โห เอาใหญ่ๆให้ดูกันนะครับเฮ้ยแมวมาแล้วคิง โอ้ยมานอนตรงจุดเลยปะเนี่ย แบบพอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะหรือเปล่า
เป๊ะไหม
โอ้โหเมื่อกี้มันเกือบจะมา มาแถวนี้นะมีแมวให้สามตัวนะอันนี้ทำอาจจะ ใช้เวลานิดนึงครับ พวกเรามีแมวแมวแค่สามตัว นี่เป็นสูตรล่าสุด ผลใหญ่ ผลใหญ่เดี๋ยวลองดูกันนะได้ไหมครับ ใช้ basic สามแล้วก็ Godly หนึ่งใช่ไหม Master หนึ่ง Advanced สามใช่ไหม
ใช่
อ่าประมาณนี้แล้วก็แมวนะครับ แมวเฮ้ยเฮ้ยมันนอนกันเถอะเฮ้ยมาแถวนี้กันเต็มเลย เอ๊ะเอ็งปักเหมือนเดิมมันแถวนี้เฮ้ยหลับแล้วได้ไหม
เฮ้ย
ใกล้อยู่นะ หลับสองได้แล้วได้แล้วต้องได้แล้วแหละหลับสองตัวตรงนี้เลยเว้ย อ่ะยังไงกดยังไงต่อครับ
รอ
รอ ปึ๊บโอ้โห โอ้แมวหลับสองตัว ได้อยู่ไหมช็อตนี้ ผลเท่าบ้าน <laughs> ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมทุกคนวันนี้นะโอ้โห โอ้ยเฮ้ย มันยังขยายไปอีกเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ โอ้ยอลังการเวอร์จัดอันนี้ใหญ่อยู่นะครับ
เวอร์
เดี๋ยว พอดีเป๊ะเลยนะทุกคนนี่นะอันนี้ อันนี้เป็นผลของมูนเมลอนนะครับ อันนี้ใหญ่เลยนะฮะอันนี้ใช่ไหมตรงตรงหัวนี้ส่วน
เฮ้ยเหมือนมันยังไม่โตเต็มที่ปะ
ยังไม่เต็มที่เหรอ ไม่แน่ใจนะครับ
พี่ต้องรดน้ำให้มันดิพี่พี่ลองรดน้ำให้มันดิ
ไม่แน่ใจว่าเต็มที่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราลองรดน้ำเพิ่มไปอีกครับ อุปกรณ์รดไปไหนหมด คิงมีไหมมีที่รดน้ำไหม
ไม่มีเลยอะ
ชื่อชื่อมันอะไรวะที่รดน้ำอะ
ไม่ได้ water can
water หัว อ๋อนี่นี่ได้ละ รถตรงนี้เลยใช่ไหม
ตรงกลางไปเลย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ นี่จะขโมยนะครับตรงกลางเหรอ
ตรงกลางไปเลย
โอ้ย
อู้
โอ้ย
อู้
ยังใหญ่ดิโอ้โหโคตรเวอร์ทุกคนสูตรนี้นะครับ
โอ้โห
รถอีกดิดูดิยังใหญ่ได้อีกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังขยายได้อีก เดี๋ยวโอ้โหสูตรผลโตนะฮะนี้ล่าสุดนะครับเฮ้ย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 ไปไหนแล้วทะลุไปไหนแล้ว
อุ้ยพี่ดู เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังลดได้อีกนะครับ ลองลดไปเรื่อยๆนะครับ มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โหสูตรนี้นะครับคือนอกจากเราปักสปริงเกอร์ครบแล้วแล้วรอแมวมานอนเนี่ยเราก็ลดน้ำไปอีกครับเป็นสูตรนี้ที่แบบทำให้มันโตได้อีกขยายแบบ เวอร์จัดนะ
บึ้มบึ้ม
<laughs> เวอร์จัดเต็ม map เลยฮะ โอ้โหกี่โลเนี่ยคิง too far away ไกลไป ไกลไปโอเคลดไปอีกครับ ขยายคิงไปซื้อมาไปไปช่วยลด เพิ่มได้อีกไหมครับ เพิ่มได้อีกไหมอ่ะลดไปเรื่อยๆ ตอนลดพวกนี้มันต้องรีบครับ ยังโตได้อีกไหมครับโอ้ยขยายได้อีกฮะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้ โห โอ้โห
โคตรใหญ่ <laughs> สูตรนี้สูตรนี้ใหญ่จริงทุกคนโอ้ดูดิ
รีบทำก่อนโดนเก้นะฮะ
รีบทำก่อนโดนแก้ครับ moon melon นะต้องต้องเป็น moon melon นะครับ อ่าแล้วก็มีเนี่ยเจ้าแมวเนี่ยมานอนนะครับแล้วก็สปริงเกอร์ต่างๆนะครับเราจะไล่สปริงเกอร์ฟังอีกทีเนี่ยจะมี basic สาม advance สาม godly หนึ่ง master หนึ่งใช่ไหมประมาณนี้
ใช่แล้วก็
อืมแล้วก็ ก็อะไรอีกฮะคิง เอาแมวมานอนใช่ไหม
เอ่ อ แล้วก็
โอ้ย
มันมันเป็น
ใหญ่เท่าสวน
สปริงเกอร์ใหม่
<laughs> อ๋อเออใช่มีสปริงเกอร์ใหม่อีกอันหนึ่งทุกคนลืมบอกนะครับมีสปริงเกอร์
สปริงเกอร์แตงโม
แตงโมอีกอันหนึ่งนะครับ
ส สวีท
sweet sprinkler
สวีทสปริงเกอร์
อ่านี่เราลดเรื่อยๆอยู่นะตอนนี้ เหมือนมันยังโตไม่สุด
น่าจะโตหมดทุกทุกต้นแล้วแหละ
สุดแล้วใช่ปะนี่ประมาณนี้
น่าจะ ทุกต้นแล้วแหละ
ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
โอ้โห
เต็ <laughs> มสวน <laughs> อันนี้ฮาจริงด้วย
โหติด ถ้าติดบัฟถ้าติดบัฟนี่มันจะขนาดไหนเนี่ย
เออจริงไงกี่โลเนี่ยคิงดูดิ ห
เอาเอาสักหนึ่งต้นไหม
ู อ่ะโอ้โหคิงเนี่ยตรงนี้กี่โลเนี่ยตรงเนี้ย
เด็ดมาดูไหม
เด
ไม่กล้าเด็ด <laughs> ไม่กล้าเด็ด
เสียดายนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำปกก่อนถ่ายปกก่อนอย่าเพิ่งเด็ด เออถ่ายปกก่อนเดี๋ยวพี่ลดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มันน่าจะขยายได้อีกหรือเปล่า ลดไปลดไปลดไปนะครับ นี่พยายามลดไปอีกนะครับเผื่อมันจะขยายได้อีกนะแต่น่ามันน่าจะโตประมาณนี้แหละคิดว่า
น่าจะโตได้แค่นี้แหละ
อืมน่าจะโตได้แค่นี้
คิดว่า
อ่ะนี่ก็ใหญ่
โอ๊ยแต่ทำไม
นี่ก็ใหญ่มากแล้วนะ สูตรเรานี่โอ้โหทำกันแบบนี้นะฮะโคตรใหญ่นะทุกคนมูนเมลอน
ดูดูมูนเมลอนลูกปกติ
นี่ลูกปกติครับนี่นี่ลูกสูตรนะครับลูกสูตรลูกโคตรนะครับนี่
เขา
สวนเราก็มีแต่มูนเมลอนนะ <laughs> ดูตัวอย่างฮะโอ้โห สุดจัดนะฮะ คุ้มค่าในการทำเลยนะนี่สูตรนี้ อ่านะครับทำกับน้องคิงมาตอนแรกไม่สำเร็จ <laughs> ตอนที่สองสำเร็จแล้วโอ้โห คุ้มค่าเลยฮะ
นี่นี่นี่ลูกหกสิบเอ็ดกิโล
ไม่รู้ว่า ถ้ารอติดนี่ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะครับ
ลูกเจ็ดสิบสามกิโล
มันแพงไหมไอ้สัมไอ้มูนเมลอนเนี่ยแพงปะถ้าขายได้ ราคาไม่แน่ใจนะครับเออลองลองแบบแค่แค่เท่าไหร่นะสิบสามโลดิ
เดี๋ยวไปเช็คราคาให้
ประมาณเท่าไหร่
เจ็ดสิบสามกิโลอันนี้เจ็ดสิบสามกิโล
เจ็ดสิบสามโลอะ ลองดูเจ็ดสิบสามโลได้เท่าไหร่ฮะ ยังไม่มีบัฟอะไรใช่ไหมสถานะ
ไม่มี
อ่ะ
ล้านห้า
หูยล้านห้า ยังไม่มีบัฟนะฮะล้านห้าแล้วอะ คือถ้ามีบัฟอะ หูยสุดจัด
ถ้ามีบัฟ
เยอะอะผมบอกเลยนะครับ ถ้า full buff นะฮะอันนี้น่าจะโอเคประมาณนี้นะครับแมวก็มานอนกันทั้งบน แม <laughs> วมานอนกันข้างบน นี่ดูความใหญ่แบบโอ้โห คุม map ได้เลยนะดูดิ ใหญ่จริงครับใหญ่จริงฮะ แทบจะคุม map เลย ส่วนข้างๆแบบน่ารำคาญเลยไปไปแนวอื่นนี่ชาวบ้านตกใจฮะ อ่าท่านผู้ชมนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะอยู่กับน้องคิงนะครับก็เป็นสูตรที่เรา เอ่อทำกันนะฮะสูตรใหญ่นี่นี่นะครับอีกอันหนึ่งโอ้โหแต่นู้นใหญ่กว่าพี่ว่าอันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าปะอันไหนใหญ่กว่าปะเนี่ย
อุ้ยพี่ อันนี้อันนี้สองร้อยหกสิบเอ็ดกิโล
อ๋อนี้สองร้อยโลเหรอ
ได้ประมาณสิบเก้าล้าน
โอ้ยังไม่ติดบัฟเลยนะใช่ไหม
ใช่ยังไม่ติดบัฟ
ใหญ่พอๆกันนี่ว่ะ ใหญ่พอๆกันนะเองว่าไงจากที่ตอนเก็บเองว่าไหนใหญ่กว่า
อันอันที่ผมถือน่าจะใหญ่กว่า
เออโอ้โหนะครับเราทำมาแต่อันนี้มันมันหลายนะครับเนี่ยมันหลายนะดูดิ ออกเยอะแบบคุ้มค่าเลยครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันไว้เจอกันนะครับขอบคุณที่รับชมกันด้วย Grow Garden